คนที่อยากจะเล่น
อืม
เนี่ยมันต้องทำให้เห็นแบบนี้
อย่างอามัดจังหวะกระชากอะไรเงี้ย
คือต่อให้กูต้องมาลงมาเล่นแบบเป็นเกมรับใช่ป่ะ
อ๋อ
เกมหลังจากเล่นเกมรับก็ลงเล่นได้ถ้าจะลงมาเป็นเล่นเป็นแบ็คเลยด้วยก็พยายามที่จะเล่นให้ได้
ก็เล่นได้ อืมอืม
แต่พอจังหวะเกมรุกก็อย่างที่ประตูแรกก็เห็นนี่คือคนที่ผมบอกว่าพยายามอยากจะเล่น
อืม อืม
อยากจะเล่นในระบบได้อะไรก็ตามขอให้กูได้เล่นเป็นตัวจริง
อืมอืม
แล้วพยายามทำให้ได้
อ่า
นี่คือหนึ่งตัวอย่าง
ก็เหมือนที่รูเบนเขาพูดให้สัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมนักเตะ
นี่คือหนึ่งตัวอย่าง อืม
ก็ขอ ทุกคนอันดับแรกคืออยากเล่นก่อน
อืม
ใช่ไหม
ที่เด่นๆของแมนยูเนี่ยโอเคโอนาน่าคนหนึ่งช่วยเยอะ
โอนาน่า
อีกคนหนึ่งนะถ้าผู้เล่นในสนามก็ต้องเป็นอามัดดิยาโล
อ่า อามัด เออเห็นเหมือนกันผมเห็นเหมือนกัน
เพราะว่าขึ้นลงรับลุกแล้วก็
ใช่
assist ได้
เออ assist ได้
assist ได้แล้วก็เล่นเกมรับเนี่ยลงถอยลงมาโหม่งสกัดอ่ะ
โอ้แล้วเห็นความพยายามเขาจริงๆนะว่า
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวก็โผล่ไปเดี๋ยววิ่ง sprint ขึ้นไปแบบเป็นตัวเลือกเพื่อนเออ
เร็วมากนะปั๊บปั๊บขึ้นสุดลงสุดเยอะมาก
ตั้งใจเล่นมีความมุ่งมั่น
เออผมก็ให้อามัดเหมือนกัน
ก็อามัดก็โอเคก็ตอนเนี้ยถ้าถามผมว่าถ้าเป็นวิงขวาวิงแบ็คขวาก็ต้องเป็นอามัดก่อน
อืม อามัด
แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์สมมติไปเยือนอาร์เซนอลเงี้ย
อาร์เซนอล
อาจจะต้องใช้แบ็คจริงๆใช่ไหมนึกออกไหมอาจจะต้องใช้จำเป็นต้องใช้แบ็คจริงๆ
ใช้แบ็กจริงอ่ะใช้ดาโล บาซาวีอะไรก็ว่าไป
ก็ว่ากันไป